เอาเลยผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม FRESER แล้วก็รายการคิดอะไรไม่ออกนะฮะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วนะครับผมคนดูก็เสนอแนะคอนเทนต์กันมาหน่อยนะครับคือตอนนี้ผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็เลื่อนไปดูแชทเก่าๆที่ผม เคยส่งรูปภาพเมื่อ2ปีที่แล้วอ่ะที่ผมแบบเล่น Free Fire กับเพื่อนอ่ะแต่ก่อนนี่คือแบบ เล่นกับเพื่อนแล้วก็ส่งรูปให้กันโคตร <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับผมไม่อยากเปิดแชทให้ดูหรอกคือตอนนี้ผมบันทึกรูปมาในแชทตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูรูปแรกกันก่อนนะครับรูปนี้ก็จะเป็นรูป ทุกคนก็น่าจะคุ้นกันดีนะช่องของใครก็ไม่รู้ <laughs> ช่องของใครก็ไม่รู้น่าจะเป็นช่อง FRESER แล้วบ้างทุกคนตั้งแต่สมัยผู้ติดตาม17คนนะครับหรือว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อะวันที่2พฤศจิกา2562นะครับปีที่แล้วนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิป แรกๆเลยนะครับของช่องนะครับไปดูกันได้นะครับผม Free Fire ลูกซองใหม่ M1887 นี่ตั้งแต่ลูกซองใหม่เข้ามานะครับผมก็รีวิวเลยนะครับผมดูกันได้นะครับโอเคครับรูปต่อมาก็เป็นรูป หน้าล็อบบี้ของตัวเองนะครับ <laughs> แพทสองแล้วก็ดูชุด มีน้องแมวด้วยดูชุดแบบตอนนั้นนี่เริ่ม เล่นขึ้นมาจริงจังนิดหนึ่งนะครับกับเพื่อนนะครับช่วงนั้นก็เติมเอาบูคองนะครับไอ้ลิงตัวเนี้ย <laughs> ดูชุดแล้วนะครับโอ้โหใส่ฟรีจัดๆนะครับผมสมัยแบบมี Elite Pass เป็น อะไรนะอนูบิสฟาโลนะครับ แล้วก็มาดูที่ชื่อนะครับผมชื่อในเกมของผม <laughs> โคตรกาวเลยดูดิ FC บีตัสนะครับผมที่มาที่ไปของชื่ออันนี้ชื่อในเกมของผมนี่มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับสมัยนั้นคือแบบมีนักร้องบีตัสเนี่ยทุกคนยังจำได้ปะที่มันร้อง เนี่ยคือแบบ <laughs> ตลกแล้วผมก็คิดอะไรไม่ออกผมเลยเอาชื่อนี้มาใส่นะครับผมเมากาวจริงๆ อ่ะรูปต่อมาก็เป็นรูป ผมว่าน่าจะเป็นโปรนะทุกคนคือสมัยนั้นผมก็ไม่รู้ไงผมคิดว่ามันเป็นโปรอย่างเดียวมันยิงเก่งเกินนะ <laughs> ดูสิ ผม ได้ไป ดู UID มันอยู่นะฮะ580225095เนี่ยไอตัวเนี้ย นี่ครับ นี่ไอตัวเนี้ยที่มันยิงผมตอนนั้นเมื่อ2ปีที่แล้วนี่ รู้สึกว่ามันจะไม่เล่นแล้วอ่ะทุกคน นอนตั้ง30วันที่แล้วอ่ะดูดิ แสดงว่ามันโดนแบนหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้เล่นหลายซีซั่นแล้วนี่ ต่อมาครับรูปต่อมาก็จะเป็นรูปที่ว่า <laughs> สมัยนั้นนี่บอกเลย บักขึ้นโรงงานอะเต็ม ใครที่ทันหรือว่าใครที่จำได้นะครับ คุณจะรู้เลยว่าทำไมรถมันมากองอยู่ตรงนี้เยอะนะครับ สมัยนั้นนี่ <coughs> เขาเอารถนะครับมาตำกับกล่องตัวเนี้ย เนี่ยกล่องตัวเนี้ย แล้วมันก็จะโดดขึ้นไปบนหลังคาโรงงานเว้ย ซึ่งตอนนั้นนี่เป็นยังไงอะจุดจบของพวกแคมป์โรงงานน่ะ <laughs> โคตรมันนะบอกเลย อันนี้เป็นรูปที่ น้องเขาแคปมาหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ผมจำไม่ได้ <coughs> แล้วก็รูปนี้ครับก็จะเป็นรูป เพื่อนเจอบั๊กครับ เพื่อนผมมันเจอบั๊ก <laughs> แต่ว่ามันว่าโปรอะซัน <laughs> มันทำไมลอยมันลอยน้ำอ่ะทุกคนบั๊กลอยน้ำอ่ะนี่นะครับผมก็เป็น คลิปตั้งแต่สมัยก่อนนะครับนี่ไงเห็นปะแอปอัดคลิปผมอ่ะ ผมอัดคลิปไม่ฆ่าคนอ่ะดูดิ เหลือ3คนสังหาร0โอ้โหคือแบบผมไม่ฆ่าคนเลยนะครับ แล้วก็วงก็บีบมาตรง หอนาฬิกาพอดีนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ดีมากนะครับ คือตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างของ ทางใต้ดินของหอนาฬิกาเว้ย ซึ่งไอศัตรูมันอยู่ข้างบน มันไม่เห็นผม แล้วก็ผมก็ได้เปรียบแล้วทีนี้นะครับผม มีทั้งยานะครับผม <laughs> เนี่ยครับ แล้วก็ชนะนะครับผม โอ้โห คือแบบโคตรภูมิใจอะทุกคนสมัยนั้นคือแบบยังเป็นชื่อ FC Vitas อยู่แต่ไม่ได้ฆ่าคนนะ <laughs> ชนะได้ไงก็ไม่รู้ เทพนะ คนมันเทพอะนี่ซีซั่นนี้เพื่อนผมเติมไป 130 ซีซั่นที่เท่าไหร่วะ จำไม่ได้วะ ประมาณ6หรือ7มั้ง น่าจะ6น่าจะ6แล้วก็ เพื่อนมันแคปอะไรมาเนี่ย ดูดิ ดิพาร์ทใหม่หรือเปล่า อันนี้เป็นมิเกลนะครับ ตอนจะซื้อมิเกลมันไม่เปิดเหรียญน่ะสมัยนั้น แล้วก็รูปภาพหายากอีกรูปหนึ่งนะครับ ดูครับ ตอนนั้นผมก็อัดคลิปอยู่ สมัยอัดคลิปแบบกากๆเลย ตรงที่ผมวงนี่จะเป็นจุดที่บั๊กนะครับ ดู <laughs> 255 คนมาจากไหนกันวะ โอ้คือที่ผมก็ชนะนะครับ คนดูตั้ง 255 งืดนะ งืดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็น <laughs> อะไรวะ โอ้โห คือ เป็นรูปภาพที่หาดูได้ยากมากนะครับ ผมขอบอกตรงนี้เลย เป็นรูปภาพที่หาดูยากมากนะครับผมสำหรับรูปเลดโซนนะครับ ที่เกิดขึ้นเท่ากับวงเลยอะ ดู รูปภาพนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ผมแคปได้จาก2ปีที่แล้วนะครับผม2ปีที่แล้วคือ ผมโทรศัพท์กากๆอยู่เลยอะ ดูอันนี้ผมอยู่ตรงเนี้ย <laughs> โอ้แบบโอกาสมันจะเกิดนี่มันน้อยมากนะครับผมที่เลสโซนจะเกิดแบบเนี้ย แล้วก็ต่อมานะครับ <laughs> อันนี้คือผมเล่นอยู่โหมดอะไรโหมดไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับปล้นเอาไอ้วอลเข้ามา60กว่าลูกอะคิดดู แต่ก็ประมาณเดือนมกรามั้งน่าจะเดือนมกรานะครับผมก็ซื้อชุดพี่แย่มาแล้วนะครับโอเค ผมจะขอเซ็นเซอร์แล้วกัน มันดูไม่ดีเกินอะทุกคน ไอเราก็มาถ่ายอย่างงี้มันก็ไม่ใช่นะเว้ย เดี๋ยวผมจะพามาดูไอคนที่ชื่อ โยยูเกียร์มันอ่านไม่เป็นทุกคนโทษทีคือผมไปหาดูเขามาละเนี่ยคลิปเนี่ย ดูนะ ผมพิมพ์ไปปุ๊บนี่เลเวล34โอ้โหไม่เล่นมากว่า30วันที่แล้วนะครับโอ้โหเป็นลิงแล้วนะครับโอ้โห นานแล้วนะครับที่เขาไม่ได้เล่นนะครับผมโอ้โหนี่คือการส่องดูประวัติของผู้เล่นเก่าๆนะครับผมสมัยที่แล้วนะฮะ ถึงไหนแล้ววะโอ้รูปนี้เนาะพอเลย แล้วก็รูปนี้ครับผมยืมมาจาก เพจ Garena Free Fire นะครับ เป็นรูปวัดนะครับรูปวัด ใครที่ทันนี่จะ รำลึกถึงได้เลยนะครับผมวัดแต่ก่อนอยู่แดนชำระบาปนะฮะดูสิมีพระมีระนาดมีรูปอะไรแบบเป็นของไทยอ่ะทุกคน แล้วก็ต่อมาครับเป็นรูปบั๊กนะครับนี่ รูปบั๊ก บั๊กที่ GM ยังไม่แก้เลยอ่ะทุกคน บั๊กพวกเนี้ยบั๊ก นั่งอยู่ใต้น้ำเนี่ยตั้งแต่2ปีที่แล้วนะ ใช่ตั้งแต่2ปีที่แล้วบั๊กอันเนี้ย ปัจจุบันนะครับอันนี้คือรูปปัจจุบันที่ผมถ่ายกับเพื่อนนี่มันยังได้อยู่อ่ะอยากให้ GM แก้มากเลยดูสิ คือ <laughs> มันเดินในน้ำก็ได้อะทุกคน นี่ไง คืออยากให้ GM แก้มากเลยบั๊กตรงเนี้ยคือมันก็ เป็นบั๊กสำหรับสายซุ่มสายแคมป์พวกเนี้ยแต่มันจะยิงคนจากใต้น้ำไม่ได้เว้ย ถ้าเรายิงคนจากใต้น้ำอ่ะศัตรูที่อยู่ด้านบนอ่ะมันจะเห็นเราแล้วมันก็จะยิงเราตายนะครับแต่มันโกงตรงที่ว่ามันแคมป์ได้อ่ะ ก็อยากฝากให้ GM ช่วยแก้บั๊กตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ โอ้โห <laughs> อะไรวะ แล้วก็เป็น รูปภาพที่เพื่อนมันได้มอไซค์ใหม่ skin มอไซค์ใหม่เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ทุกคนจะไปบอกใครนะ คือตอนเนี้ยผมเปิดรหัส Omega FF1 นะครับสมัยที่2ปีที่แล้วนะครับ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะดูดิ โอเมก้านะครับผม add ไปได้นะครับ <laughs> โอเมก้าสมัยโอ้โหขึ้น Diamond ฤดูกาลที่6นะฮะ โอ้2018ก็ประมาณ2ปีที่แล้วนั่นแหละนะฮะทุกคน รูปภาพหาดูยากจริงๆนะทุกคน แล้วก็รูปนี้นะครับ ถ่ายเมื่อประมาณวันก่อนๆนี้นะครับผมก็กลับมาเล่นด้วยกันนะครับผมสำหรับเพื่อนที่สนิทของผมนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นด้วยกันมาประมาณ2ปีนะครับ <laughs> เนี่ยเราก็มาขอถ่ายรูปด้วยกันนะครับก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับสำหรับเพื่อนผมนะไม่เปลี่ยนเลยนะครับ โอ้โหตั้งแต่ซีซั่น6นะเนี่ยผู้เล่นในตำนานนะทุกคนผมก็ไปขอถ่ายรูปครับโอ้โห คือแบบโคตรซึ้งอ่ะคือเราได้มาเล่นด้วยกันอีก <laughs> น้ำตาชีไหล ไอโอ้โห ภาพอย่างแบบกระตุกกระตุกนิดนึงอ่ะอุ้ยดู โอ้โหฟาร์มัสสับสมัยนั้นแบบฟาร์มัสสับดีมากอ่ะทุกคน ดู <laughs> MP42 เอ้ย MP40 ระยะไกลอ่ะเมื่อกี้ดูดิ ได้เปล่า เอ้ยโอ้โหสับเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวกระตุกนะนี่กระตุกโอ้โหค้างเลยเมื่อกี้โอ้โหได้หัว โทเค็น20 คิวนะครับน่าจะเป็นบอทนะฮะ <laughs> แล้วก็ต่อมานะครับเป็นคลิปนี้นะครับ
ที่หนึ่ง
คลิปที่เราเล่นเมื่อวันก่อนๆนี้เองเนี่ยเพื่อนมันก็ใส่ชุดเดิมนะ <laughs> เพื่อนมันก็ใส่ชุดเดิมไม่เปลี่ยน
เฮ้ย ชนะสิ
อันนี้ผมเปิดไมค์คุยกับเพื่อนนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่นะครับแล้วเป็นคลิปที่แบบ
อย่างวะ
เราก็ได้กลับมาเล่นด้วยกันนะครับ โคตรคิดถึงกันเลยเนี่ย ไอ้เพื่อนมันก็ใส่ชุดเดิมนะตั้งแต่2 ปีที่แล้วอ่ะโอ้ยจะถึง
เฮ้ย
โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็
ชนะสิ
ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่องเราแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมโอเคถ้าคนดูคิดคอนเทนต์อะไรออกก็สามารถเสนอแนะกันมาได้นะครับคือตอนนี้ผมตันแล้วจริงๆอ่ะคิดไม่ออกแล้ว <laughs> เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณเพื่อนมากครับที่ทำให้คลิปนี้มีได้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
Could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to,